ปึ๊บ จุ๊บ นี่ ลงมาแล้ว ไปดูผลงาน โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่ดิ กันถือ วันที่ 20 สิงหาคม 2565 ครับ น้ำเยอะมากครับ ฝนก็ตกทั้งคืนครับ เช้ามา
ปลาทุกวันก็ ได้ปลาทุกวันนะเนาะ มื้อได้มื้อบ่ได้เนาะ
ต้นไม้มณีโคตรครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้น
ต้นเดียวในโลกเลยอะ
เหลือเนี่ย คือต้น โดย คือต้นเนี่ยเด้
แม่น
ก็แสดงว่าหมดพันธุ์แล้ว
พ่อเฒ่ามณีโคตร
น้ำตกตาดคอนพะเพ็ง ที่จำปาสักครับ เมืองโขง ฝนตกครับ บริเวณทางเข้าคอนพะเพ็งครับ เท่าไหร่
45,000
เงินไทยได้ไหม เงินไทยจักบาท เงินเขมรได้ปะ
เขมรก็ได้ 15
เท่าไหร่
15,000 เขมร
15,000 15,000เนาะ
โดย
15,000เงินเขมร
โอ้
รับหมด
โอ้เขมรเออตะกี้ไม่ได้
ดีจัง 15,000 15,000ก็ตกประมาณ150
ประมาณนั้น
ประมาณ150 บาท
นี่ 45,000ก็ 80 100จ่ายเงินกีบก็ถูกไปหน่อยนึง
ถูกกว่านี่นะ45,000เหรอ
เออป้าย55,000แต่เขาแก้เป็น45,000ลดเหลือ 45,000
45,000 45,000ก็ 45,000ก็
100
100เดียวนี่หว่า อุทยานน้ำตกคอนพะเพ็งครับที่จำปาสัก น้ำเยอะหน่อยครับ ก็เลย จะเห็น ตัวตาดไม่ค่อยชัด วันที่ 20 สิงหาคม 2565 ครับน้ำเยอะมากครับฝนก็ตกทั้งคืนครับ เช้ามาก็ยังตกอยู่ น้ำตกคอนพะเพ็ง คำว่าคอนหมายถึงแก่งนะครับ ส่วนคำว่าพะเพ็ง ก็หมายถึงพระจันทร์วันเพ็ญ น้ำตกคอนพะเพ็ง เป็นแก่งขนาดใหญ่ ที่สวยงามที่สุด ในแม่น้ำโขง ความสูงของแก่ง สูงถึง 10 เมตร สายน้ำโขงที่ไหลบ่า ในบริเวณนี้
เชี่ยวกราก รุนแรงดุดัน เมื่อสายน้ำกระโจนลงสู่แก่งหินด้านล่าง จึงเกิดเป็นน้ำตกคอนพะเพ็งอันยิ่งใหญ่ตระการตา จนได้ชื่อว่าไนแองการาแห่งเอเชียครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในอีกชั้นหนึ่งครับ
มาจากไทย มาจากไอ้จังหวัดเชียงรายขี่รถถีบมา เอานางปักเซ
จักมื้อจังฮอดจังมื้อ
โอ้ค่อยไปอัตตปือไปน้ำตกเซบังไฟมา ตอนนี้งามละ
ไปได้เลย เอาได้ใช่ไหม ว่า มันเจ็บปะนั่น
ลงเขาอ่ะยังล้างมัน
วันนี้วันที่ 20 เดือน 8ปี
มันตัวนี้ไม่จริงว่าใส่ มันไม่จริงโอเคอยู่
2565
มันไม่อื่นก็บ่เชื่อปานใด
เขามีรถไฟฟ้าพาแขกเที่ยวครับ
อีกแรงสุด
ตัวนี้นี่จะบ่ตกมันบ่ยามแลงจะบ่มีน้ำตกเลยบ่
ตกคือกัน
ตกคอยเนาะ
นี่ก็แขก เรามาเที่ยว ก็ได้ดูบรรยากาศ
ใส่มอเตอร์เลยนะ
แบตเตอรี่ของ
กิโลเมตรมันไปได้ ตาม
มันก็แล้วแต่มันใหม่มันเก่ามันนำเขา ใหม่ๆก็ 60-70 โล ตัวนี้บ่ได้แล้ว
เนี่ยมันเก่าแล้ว
เก่าแฮง8-9 ปี 10 ปี มันเสื่อมช่วงโควิดเมื่อกี้ที่จอดไว้บ่ได้ชาร์จไฟ
มันบ่ได้ใส่เนาะ
ไว้สิซื้อใหม่
ที่หมายแล้ว
30 ล้านอยู่แหละ
ครับ
โอ้
ก่อนนะครับ
มอ น้ำตกคอนพะเพ็งครับ ที่จำปาสักสปป.ลาว รอบๆครับ
มาทุกวันค่ะ ได้ปลาทุกวันนะเนาะ
เออมือได้มือบ่ได้
ฮะ
ชมบรรยากาศรอบๆครับ ปึ๊บ ชุบนี่ลงมาแล้ว อัพนี่
ป่าชาติพี่น้อง น้ำมันมาเนี่ย เขาเอิ้นจักขาโล
<laughs> เจ้าได้ตัวใหญ่จักสุดจักโล
ว่าไล่อยู่ดอกว่าหันบานนี้สองโตปลาเอิ้น
จักโล
4 โลสองโต้
โอ ปลาหยังอ่ะ
ปลาเอิ้น
ปลาอึดอ่า
มันเขา
อ๋อส่วนใหญ่ได้ปลาหยัง
ปลาเอิ้น
ปลาอึดดิ
นี่มันบ่มีมันบ่เขา
อืม เนี่ย
นี่บ่
อ่า
นี่เขาเฮ็ดใส่เรือมัดเล็กแกนเล็กปักแหปักเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็นั่งสำบาย
เออ
เบิดตอนนั้นแหละ ว่ามันเยอะแต่เขาขับมาถึงเอา
อืม
ว่ามันเยอะนะ
พระเจ้ามาหาปลาซุมือวะเนี่ย
ข่อยบ่ได้มาหากูมือดอกข่อยข้าอยากข่อยเขาก็มาบางนึงนะเขาข่อยก็มานำกันแล้ว
มื้อนี้นะ เจ้า
ก็ลงนำกันมาเนี่ยเขาก็ว่าแท้
โอ้ ธรรมดาแต่เจ้าได้ตัวใหญ่สุดจักโลใหญ่สุดเลยแค่ใด
ไปบ่
เออ
ว่า มุมสุดกับมีตะเกียบขาโลเท่านั้นแล้ว
5 โลปลาอึดดิ
บักเทิง
ปลาอึดปลาอึด
2โล 5 2 โล
ปลาอึด
6 3 โลไหลเรื่อยๆดอก
โอ้ ที่ว่ายน้ำเก่งเนาะน้ำหลายป่านนี้
โอ้ยน้ำมันบ่ทันเต็ม
ยังบ่ทันเต็มโอ
อ๋อ
้
มันเต็มกว่านี้วะเขาก็อยู่พลักมันไหลมันไหลไปที่โลด
โอ้
มาไกลได้บ่นี่ นี่กระบาดแผลเพิ่นแล้วนะมื้อนี้
เนี่ย
หยุดไปเบิด
นู่นแหละครับน้ำเยอะๆจะไปถึงบันไดนู่นแหละครับนู่นแหละครับถ้าน้ำเยอะเยอะสุด นี่ลุงบอกว่ายังไม่เยอะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมเห็นแล้วเยอะครับเยอะมากมาก
อากาศมันมืดเนาะถ้าอากาศแดดออกนี่จะงาม
ฝนตกหลาย ฝนตกหลายพี่
ไม่แค่เจ้าแล้วเลยบ่
ตกเมื่อคืนนี่ตกหมดคืน
แม่นบ่
แม่นตกหมดคืนเลย
เจ้านอนอยู่นี่บ่เมื่อคืนนี่
ตกฮะ
เจ้านอนอยู่พี่บ่
นอนอยู่สตึงเต็ง
โอ้
ตกหมดคืนมันก็เก็บบ่ไกลกัน
มองน้ำมองน้ำ มองน้ำ โอ้ยเพลงงามเว้ย งามได้เพลงอยู่นี่มัน
เรางามกูมู่หมดแต่ละเทื่อ
แม่น
งามตลอดเรา
นี่มาบ่ได้ใส่แว่นตา
ไม่ใช่เป็นตาแห้งเบาๆคือทานหม้อขนาดเลย
มาที่ไสเจ้ามาที่ไส
ปักซี
ปากซี่โอ้ ข่อยมาแต่ช่องเมก
เออช่องเมก แล้วก็ตอบว่าคงเวียดก็เลย คงเวียดว่าบ่ฮู้ เออ แถวนี้ป่าลาย ไปที่นี่ อ๋อมันเคยที่นี่มันก็ปั๊บติ๊บปั๊บเลย โอ้คนคิดไล่คนแห่นะจะไป สร้างว่ามันจะเกาะจะเทื่อคนเดียวคนนี้แปดเทื่อ โอเค
ต้นมณีโคตรแห่งอุษาคเนย์ เชื่อกันว่า มีต้นเดียวในโลก ที่น้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้ครับ ต้นมณีโคตรต้นเดียวนี้ มีอายุ หลายร้อยถึงพันปี ขึ้นอยู่บนแก่งหินกลางแม่น้ำโขง ชาวลาว นับถือว่า เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานเรียกว่า ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
ต้นไม้มณีโคตรครับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
งานหนึ่งสีสีมาลาวแล้วก็งานหนึ่งสีเมื่อเขมร
อ๋อ
มีจักต้น
มีต้นเดียวในโลกเลยอ่ะ
เหลือเนี่ยคือต้นเนี่ยเดี๋ยว
แม่น
ก็แสดงว่าหมดพันธุ์แล้ว
พ่อเฒ่ามณีโค
มีต้นเดียวสามงา
แม่นต้นเดียวสามงา
แล้วก็ชี้ไปไทยชี้ไปกัมพูเชียชี้มาทางลาว
โดยแม่น
สามงา
เป็นยัง
โดยมีสามงา
ก็เลยตัดเอามาเก็บไว้นี่
บ่เพิ่นดมเองไงอ่ะ
อ๋อล่มธรรมชาติ
โดยดมธรรมชาติเลยค่ะ ทางอันนี้เพิ่นก็ ตัดอาศัยยุ่นขึ้นมา
ทางวัฒนธรรมก็เลยเก็บเอามาไว้
โดย
สมัยก่อนผมมาเมื่อ4 หรือ 5 ปียังบ่มีนะตู้กระจกนี่บ่มี
แม่เพิ่นหลบบาง 2012
ต้นไม้มณีโคตรต้นเดียวในโลกล้มแล้วครับ เอามาเก็บไว้ที่ ศาลแห่งนี้ มีต้นเดียวในโลกและก็ล้มแล้ว ตอนเดิมนี่อยู่กลางน้ำ
โดย
ต้นมณีโคตรมีกิ่งหลักๆอยู่3กิ่งนะครับ กิ่งหนึ่งหันไปทางฝั่งลาว เชื่อกันว่าใครได้กินผลไม้หรือหมากที่เกิดจากต้นมณีโคตรนี้ จะแก่ชราขึ้น กิ่งหนึ่งหันไปทาง กัมพูชาหรือเขมร ใครได้กินผลของกิ่งนี้จะกลายเป็นลิง และอีกกิ่งหนึ่งหันไปทางฝั่งไทย เชื่อกันว่าใครได้กินผลจากกิ่งนี้ จะอ่อนวัยขึ้น และบ้างก็มีความเชื่อกันว่า ใครที่ได้กินผลจากกิ่งไหนก็ตาม จะทำให้มีกำลังวังชาที่เหนือกว่ามนุษย์ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครได้กินผลจากต้นมณีโคตรต้นนี้เลย เพราะ สายน้ำที่เชี่ยวกราก ไม่สามารถเข้าไปถึงต้นมณีโคตรกลางแก่งที่คอนพะเพ็งนี้ได้ และปัจจุบัน ต้นมณีโคตรได้ยืนต้นตายและล้มลงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ